ไอ้บอย เอ็งมาดูนี่หน่อยเร็ว นี่นี่นี่ ไหนเอ็งบอกว่าประเทศเขมรนี่ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะมากมาย ฮะ <coughs> ล่าสุดนะครับ ประเทศเขมรไร้นักท่องเที่ยวทุกคน มันก็เลยโดนลงกันนี่ เอาสีนี่มาทาตัวนะครับ เพื่อจะโปรโมทให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ หันเข้ามาสนใจ อยากเข้ามาเที่ยวประเทศเขมรนะครับ เอาสีทาตัวแล้วนี่ พากันใส่รถนะครับนะ ปั่นจักรยานนี่รอบเมืองนะครับทุกคน แล้วก็พากันถ่ายคลิปไปโปรโมทว่าอยากให้ชาวต่างชาตินี่สนใจ อยากให้ชาวต่างชาตินี่ พากันแห่มาเที่ยวประเทศเขมร <laughs> ทุกคนดูดูดูนะ ดูสนามบินเขมรครับตอนนี้นะครับ ประชาชนคนเขมรหรือประเทศเขมรนี่พากันโฆษณานะครับ โปรโมทประเทศชาติบ้านเมืองนี่ โปรโมทยังไงก็ไร้นักท่องเที่ยวนะครับ ทำยังไงก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนี่เข้ามาเที่ยวนะครับ ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนี่ประชาชนชาวต่างชาตินี่แห่กันเข้ามาเที่ยวนี่ วันหนึ่งนี่เป็นล้าน วันหนึ่งนี่เป็นแสนนะครับ ขนาดช่วงนี้นี่ไม่มีเทศกาลนะครับ ประชาชนชาวต่างชาตินี่ยังพากันแห่เข้ามาทุกวันนะ เขมรมันเลยอิจฉาครับทุกคน มันเลยผลิตไอเดียนี่ เอาสีทองนี่มาทาทั่วตัวเนี่ยเพื่อจะโปรโมทนะครับทุกคน โปรโมทการท่องเที่ยวนะ ให้คนชาวต่างชาตินี่หันมามองเขมรฮะ แต่อ้าวนะ ผลปรากฏว่าไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่เข้ามาเลยนะครับ สนามบินเตโชก็กลายเป็นสนามบินร้างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปล่อยให้คนจีนนี่เข้ามาเที่ยวแบบฟรีๆนะครับ คนจีนเขาก็ไม่เข้ามาเที่ยวนะครับนะ <laughs> สนามบินเตโชก็กลายเป็นสนามบินร้างนะครับ นครวัดก็ไร้นักท่องเที่ยว โอ้โหนะ หันมาดูประเทศไทยนะครับ วัดอรุณนะครับ ไอคอนสยามนะครับ สวนลุมพินี สวนจตุจักรนะ สถานที่ท่องเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยนี่ ล้วนแต่มีแต่นักท่องเที่ยวนะ เขมรมันเลยอิจฉาตาขาวทุกคน ไม่น่าแหละ มันถึงได้เคลมวัฒนธรรมไทย เพราะมันไม่มีสมองครับทุกคน ไม่มีสมองที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวประเทศเขมรนะ มันเลยอยากได้แต่ของไทย มันเลยคิดแต่จะเคลมของไทย เพราะสมองคนเขมรนี่ไม่มีปัญญาครับ ไม่มีปัญญาที่จะผลิตไอเดียหรือว่าเรียกให้นักท่องเที่ยวนี่หันมาสนใจประเทศเขมรเหมือนประเทศไทย ดูความคิดของมันครับทุกคนนะ เอาสีมาทาทั่วตัวนะครับนะ ใครเขาทำกัน ประเทศไทยเขาไม่ทำถึงขนาดนี้หรอกเหม็นเอ้ยนะ นี่แหละสมองของพวกเองเนี่ยปล่อยให้แต่สมเด็จพ่อเนี่ยเอาหญ้าให้กินนะ มันก็เลยไม่มีการพัฒนาไงฮะ <laughs> ประเทศไทยนะครับ เขาเน้นพัฒนาเศรษฐกิจนะ พัฒนาการท่องเที่ยว หรือพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ไม่ใช่จะพัฒนาอะไรก็ไม่รู้นี่ฮะ มีประเทศไหนเขาทำกันนะ โปรโมทนะครับ เอาสีมาทาตัว และก็ลากรถนี่ปั่นจักรยานนะ รอบนครวัดนะครับ พากันแห่ถ่ายคลิปเพื่อจะโปรโมทนะครับทุกคนนะ และก็หลอกให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยวในประเทศเขมร แต่ผลปรากฏว่าทุกวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ ไม่มีใครกล้าไปเที่ยวเขมร เพราะอะไรครับ เพราะมันมีแต่วิชาชีพ มีแต่แก๊งสแกมเมอร์นะ แก๊งต้มตุ๋นที่คอยหลอกลวงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ให้สูญเสียเงินนะครับ บางคนนี่โดนจับตัวไปเรียกค่าไถ่นะ ใครเขาจะไปล่ะฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่เขามีสมองนะ เขาไม่ได้นะ เขารู้นะครับ เขามีข่าวสารทุกวันนี้โลกโซเชียลนะมันแรงนะเมนนะ โอ้โห ออกมาทำคอนเทนต์ต่างๆนานา เพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ อยากให้นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งชาวจีนหรือว่าชาวเกาหลีใต้นี่แห่มาเที่ยวเขมรนะ แต่ขอโทษทีครับ เขามาเที่ยวประเทศไทยนะ เขาจะไปเที่ยวทำไมประเทศเขมรน่ะ มันไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรให้เที่ยว อาหงอาหารนี่ก็ทานไม่ได้นะครับนะ มีแต่โอ้โหแก๊งต้มตุ๋นอะไรเยอะแยะมากมาย ทานข้าวกินข้าวอยู่ดีๆนี่ มีเด็กนี่มาสบกระเป๋านะ ทานไอติมอยู่ดีๆนี่ มีเด็กนี่มาแย่งกับมือนะ พอแย่งเสร็จเนี่ยวิ่งหนีนะครับ แจ้งความก็ไม่ได้นะ ทรัพย์สินก็สูญหายนะ ตำรวจเจ้าหน้าที่เขมรนี่ก็ไม่สนใจใยดีนักท่องเที่ยว <laughs> แต่ประเทศไทยนะ เขามานอนมานั่งกินนะ โอ้โห ไม่มีใครไปรบกวนนักท่องเที่ยวนะเมนนะ หันมาดูนี่สวนลุมพินีนี่พากันมาถ่ายรูปตัวเงินตัวทองกันเต็มอยู่นะ เขามีความสุขนะครับ แถมได้ขี่เป็ดนี่ในสนาม อ่า ในสระน้ำนี่กันสะดวกสบายนะ นี่เห็นไหม การท่องเที่ยวของประเทศไทยนี่เขามีระเบียบวินัยนะครับ คนไทยมีมารยาทนะครับ ในการให้เกียรตินะครับ นักท่องเที่ยวเขาจะไม่ไปสุงสิง ไม่ใช่เหมือนเขมรนะ เออ นักท่องเที่ยวถ่ายคลิปอยู่ดีๆนี่พากันจับธงชาติวิ่งไปวิ่งมานะ สร้างความรำคาญนะครับ สร้างความภัยคุกคามให้แก่ ประชาชนหรือว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวนี่มาเที่ยวในสวนสาธารณะเขมรนะ เขาก็ไม่ไปดิ เขาจะไปทำไมนะ ประเทศที่ไม่ให้ความเคารพสิทธิคนอื่นนะครับ ประเทศที่มีแต่แก๊งสแกมเมอร์นะ โอ้โหนะ พากันออกมาโปรโมทโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนานา แต่ไร้นักท่องเที่ยว ฮะ <laughs> ประเทศไทยนี่เขาไม่ได้โปรโมทขนาดนั้นนะเขมรนะ เขาแค่จัดงานเทศกาลประจำปี หรือเขาทำอะไรอยู่ดีๆ นี่ นักท่องเที่ยวเขาก็วิ่งเข้ามาหาเองนะ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยหรอกนะ ถ้าประเทศเรานี่มีคุณภาพนะครับนะ มีการท่องเที่ยวที่สวยสดงดงาม มีที่พักอะไรต่างๆนานานี่ ไว้อำนวยความสะดวกนะ มีความปลอดภัยสูงนี่ นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวเองนะ ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยไปโปรโมทขนาดนี้เนี่ย ดูดูทุกคน <laughs> อับอายขายขี้หน้าชาวโลก โปรโมทแล้วโปรโมทอีก แต่ไร้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว <laughs>